สวัสดีค่ะ วันนี้เบียร์มีสาระดีๆเกี่ยวกับขี้หูมาฝากกันค่ะ ขี้หูเกิดจากอะไร มีไว้ทำไม และการกำจัดขี้หูโดยการแคะหรือปั่น เป็นสิ่งที่ควรทำหรือไม่ ไปหาคำตอบกันค่ะ ขี้หูถูกผลิตจากต่อมสร้างขี้หูที่อยู่ในหูชั้นนอกค่ะ โดยขี้หูมีฤทธิ์เป็นกรดเพื่อป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อราและแบคทีเรียในช่องหูค่ะ ขึ้นชื่อว่าขี้หู แต่มีประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ ข้อแรกค่ะ ขี้หูมีคุณสมบัติที่ไม่ละลายน้ำ ดังนั้นทำให้สามารถเคลือบหล่อลื่นช่องหูให้เกิดความชุ่มชื้น และไม่ให้แห้งจนเกินไปค่ะ ข้อสองค่ะ ขี้หูช่วยดักจับฝุ่นละออง และป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมจากภายนอกเข้าสู่ช่องหูได้ค่ะ ข้อสามค่ะ ขี้หูช่วยเก็บเซลล์ผิวที่ตายแล้ว และผลักดันออกสู่ภายนอกโดยกลไกตามธรรมชาติค่ะ แต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางท่านมีขี้หูเยอะ บางท่านมีขี้หูน้อย บางท่านมีลักษณะที่เป็นขี้หูเปียกหรือขี้หูแห้ง แต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ร่างกายของเรามีกลไกในการกำจัดขี้หูได้เองค่ะ เมื่อขี้หูเกิดขึ้น ช่องหูจะทำการผลักดันขี้หูออกสู่ภายนอก โดยกลไกต่างๆ เช่นการขยับใบหน้า หรือการขยับกระดูกขากรรไกรขณะบดเคี้ยวอาหาร หรือขณะพูดคุยค่ะ เมื่อขี้หูเดินทางออกสู่ภายนอก จะแห้งเป็นฝุ่นผงและหายไปได้เองค่ะ การปั่นหรือแคะหูเป็นสิ่งที่ไม่แนะนำเลยนะคะ หลายๆท่านใช้ไม้พันสำลีหรือคอตตอนบัดในการทำความสะอาดช่องหูทุกครั้งหลังอาบน้ำใช่ไหมคะ แต่ทราบหรือไม่คะว่าเป็นการยิ่งกระตุ้นให้เกิดการสร้างขี้หูมากขึ้น และเสี่ยงต่อการเกิดการอัดแน่นของขี้หู เกิดเป็นขี้หูอุดตันได้ในอนาคตค่ะ ซึ่งสรีระของช่องหูแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะคะ แตกต่างกันทั้งขนาดและระยะค่ะการใช้ไม้พันสำลีหรือคอตตอนบัดที่มีจำหน่ายในท้องตลาด อาจจะเสี่ยงต่อการทำอันตรายหรือบาดเจ็บกับช่องหู เกิดเป็นแผลถลอกทำให้เชื้อโรคสามารถเข้าสู่ช่องหูและเกิดการติดเชื้อได้ค่ะ และหากการทำความสะอาดแหย่ลึกเกินไป อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บกับเยื่อแก้วหู และเกิดเป็นแก้วหูทะลุได้ค่ะ ซึ่งถือว่าอันตรายมากๆเลยนะคะ ดังนั้นการทำความสะอาดช่องหูที่เหมาะสม เราควรใช้ผ้าสะอาดทำความสะอาดที่ใบหูนะคะ ทุกครั้งหลังอาบน้ำทำเป็นประจำทุกวันเท่านี้ก็จะมีหูที่สะอาดแล้วล่ะค่ะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ เราจะมาพูดถึงอาการของขี้หูอุดตันกันค่ะ ว่าถ้าเราเกิดอาการขี้หูอุดตัน เราจะต้องทำอย่างไร ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ